เมื่อไหร่นะครับผมทำไมมีแต่คนชอบเชียร์ซิมเทพธอร์ตลอดเลยนะครับมีใครสงสัยไหมเผื่อใครจะซื้ออยู่เนาะเรียกได้ว่าซิมเทพธอร์น่าจะเป็นตัว meta แห่งซิมรายปีแล้วมั้งเนี่ยนี่คือเน็ตที่เขาให้มากับซิมเทพธอร์ตัวนี้นะครับผมคือมัน unlimit เลยนะครับจะใช้เท่าไหร่ยังไงก็ได้แบบเต็มที่เลยจะไปดูหนังจะไปโหลดแอปจะไปโหลดเกมจะไปโหลดวิดีโอต่างๆตรงนี้เนี่ยก็สามารถใช้ได้เต็มที่นะครับไม่จำกัดปริมาณเลยแต่เขาแค่จำกัดอย่างเดียวคือจำกัดความเร็วนั่นเองนะครับผมซึ่งความเร็วของซิมเทพธอร์ตัวนี้นะครับผมอยู่ที่ สิบห้า เมกะบิต per second ซึ่งถามว่ามันเร็วมันแรงอยู่ประมาณหนึ่งไหมสามารถดูแอปพลิเคชันหลายๆอย่างได้เช่นวิดีโออ่า TikTok คือไหลๆสบายๆนะครับพิมพ์แชทคุยกันรวมไปถึงในการเอาไปไลฟ์สดก็ยังพอทำได้นะครับและมันก็ยังพ่วงมากับการโทรได้แบบไม่อั้นนะฮะกับเบอร์ของ True แล้วก็ ดี แท็ก ด้วยก็คือแบบเกินเบอร์มากแล้วก็เป็นฝั่งของเอ่อนอกเครือข่ายได้หกสิบนาทีนะเห็นไหมแค่นี้ก็เหลือๆนะครับเพราะบางคนไม่ได้โทรด้วยเบอร์ด้วยซ้ำนะทำการโทรแอปพลิเคชันเลยกลายเป็นตัวหนึ่งที่คุ้มมากๆนะครับผมซึ่งถามว่าได้เยอะขนาดนี้ราคามันกระฉูดหลักสี่ซ่าห้าหกพันหรือเปล่าไม่ใช่นะครับยิ่งราคานาฬิกาอาตี๋รีวิวเนี่ยซิมเทพธอร์ตัวนี้คือราคาดีมากจ่ายครั้งเดียวปึ้งใช้ยาวได้หนึ่งปีเลยนะครับผมอ่ะจัดได้นาฬิกาใครใช้อยู่เป็นยังไงบ้างคุ้มไหมคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ